ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> ก็วันนี้อ่าตามจริงก็อัดวันที่สิบห้าแหละอัดวันเดียวกับคลิปอ่าที่แล้วเนาะแต่จะลงในวันที่สิบหกอาจจะลงในวันที่สิบหกนั่นแหละเออก็แค่อาจจะนะเพราะว่าอืม <laughs> เพราะว่าอยากจะมีคลิปลงนั่นแหละเนาะอยากจะมีคลิปลงทุกวันก็เป็นเรื่องปกติของช่องนี้แหละบางครั้งก็อู้บางครั้งก็ขยันปกติครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็จะมาคุยกันไม่สิอ่าสามารถคุยกันได้ข้างล่างก็คือเมนนะเออแล้วก็คลิปนี้เนี่ยก็เป็นแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้นบอกเลยว่า <laughs> เออคือตัวอย่างตัวละครยังไม่มาเลยเออทีมวิดีโอมาตอนนี้คือตัวอย่างตัวละครไม่มาแล้วใจก็เริ่มหวั่นๆแล้วตอนนี้ <laughs> เออจะเสียไพมอนเจมอีกไหมแต่ผมก็คิดว่าผมเนี่ยอ่ายังไงก็เปิดแน่นอนทับตู้ Ayaka แต่จะเปิดเอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เอามาดูอีกเรื่องทีโอเคมาเริ่มเลยว่าควรกด Ayaka ไหมสำหรับผมนะคือ Ayaka โคตรควรกดเลยเว้ยมาดูเหตุผลที่ผมบอกว่าควรกดกันแป๊บนึงนะหากระดาษก่อนจดเอาไว้เผื่อลืมก็ขอเหตุผลอย่างแรกเลยนะ Abyss สองจุดศูนย์ เนี่ยหรือ Abyss ใน patch สองจุดศูนย์ เนี่ยที่จะมีการเปลี่ยนเนี่ยก็จริงก็น่าจะเปลี่ยนทุก patch นั่นแหละเนาะเออเปลี่ยนไปตาม patch จะเป็น meta น้ำแข็ง meta น้ำแข็งคืออะไรครับอ่า Abyss เนาะก็คือเล่นตัวน้ำแข็งเป็นหลักเล่นตัวน้ำแข็งนั่นแหละเออก็คือ Ayaka ทำไมถึงเป็น meta น้ำแข็งก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมอนมอนมันมีโล่ไฟฟ้าเว้ยไอตัวงัวนั่นน่ะมันเป็นมีโล่ไฟฟ้าเว้ยก็เอ่อตัวงัวที่อยู่ในลีเย่เนี่ยก็จะมีโล่หินอยู่ในแล้วก็สปายก็จะเป็นโล่น้ำแข็งเนาะเป็นเกาะดีกว่าเออมันมันเป็นเกาะเออไม่ใช่โล่มันเป็นเกาะเออพูดผิดใช้ศัพท์ผิดเออขอพลิกตัวแล้วกัน <laughs> เมื่อยก็ถ้ามี Ayaka ที่สามารถใช้การเคลือบดาบเป็นธาตุน้ำแข็งตีได้ตลอดเวลาเนี่ยเอ่อหมายถึงใจก็ตีตลอดเวลาได้เลยแหละก็คือ Ayaka เนี่ยสามารถตีเป็นน้ำแข็งโดยไม่ต้องพึ่งการกด E หรือ Q เลย มันคือแบบ <laughs> เหมือนจะตีเป็นน้ำแข็งตลอดแค่มุดเนาะ เออ แล้ว Ayaka เนี่ย คือผมบอกเลยนะ เหตุผลเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมไปเจอใน Abyss <laughs> มันมันเป็นปัญหาที่ผมจะเอา Ayaka มาแก้มาก เจอใน Abyss ชั้นสิบเอ็ดห้องที่สามห้องสุดท้ายเลยแหละ เอ้ยไม่ดิ เออเออห้องสุดท้ายนั่นแหละ เออห้องที่สามก็ห้องสุดท้าย ก็ไปเจอมานั่นคือเลกเตอร์กับเฮอร์ลาว มันอยู่ด้วยกันด้วย มันอยู่ด้วยกันและคือ ship เว้ย คือเฮอร์ลาวมันดูดอนุธาตุเอาได้ ไม่ใช่เฮอร์ลาว อ่าเลกเตอร์ดูดอนุธาตุเฮอร์ลาว อ่าเพิ่ม cooldown skill ซึ่ง Ayaka อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะว่าสามารถตีน้ำแข็งได้ ก็คือตีเพื่อทำลายโล่เฮอร์ลาวกับเลกเตอร์ได้ คือตีเป็นน้ำแข็งได้ด้วยการมุด แค่นั้น ซึ่งการมุดเนี่ย มันไม่มี cooldown มันไม่ใช่ skill มันเป็นเอ่อมันเป็นมันมันนับเป็น skill ไหมมันเป็นเหมือนการวิ่งธรรมดาเว้ยเออ มันไม่มี skill ไม่ต้องไม่มี cooldown ไม่จำเป็นต้องใช้อนุธาตุ มันก็เท่ากับว่าเลกเตอร์กับเฮอร์ลาวอ่ะตีมาเถอะ <laughs> ตีมาเถอะกูตีน้ำแข็งสวนกลับได้เว้ย เออ มันอารมณ์แบบประมาณนั้นเลย ก็เออพูดถึง Abyss และก็วันนี้วันสุดท้ายก็คือวันที่สิบห้าแต่คลิปนี้ลงวันที่สิบหก <laughs> ยังไงก็ลงวันที่สิบหกขอยืนยันคำเดิมครับ โอเค มาดูเหตุผลต่อไปที่ควรกดกันเลยดีกว่า ก็คือการตีของ Ayaka เนี่ยเป็นดาบ อ่า ผมไม่แน่ใจแต่ว่า ผมไม่กล้าการันตีหรอกว่าทุกตัวในอินาซึมะเนี่ยจะตีค่อนข้างเร็วหมด ผมไม่ขอการันตีนะ แต่ขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ตัวละครส่วนใหญ่ในอินาซึมะเนี่ยจะตีค่อนข้างเร็ว หรือก็คือ อ่า จากจากที่ <laughs> ตีค่อนข้างเร็วเนี่ย damage ค่อนข้างถี่เนาะ ก็แล้วหลังจากที่ผมดูเรื่องแอนิเมชันที่เป็นข้อมูลหลุดมาเนี่ย <laughs> มันจริงๆก็หลุดมาตั้งแต่โยธที่แล้วอะ ก็ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องทุย มันไม่ต้องทุย มันไม่จำเป็นต้องใช้การ cancel animation มากมาย อาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆ แค่นั้น แต่มันก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร แล้วเนี่ย ในเมื่อมัน cancel animation ง่ายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรก็ทำให้มันค่อนข้างที่จะพลิ้ว อารมณ์มันแบบ ทำไมพูดสิ่งที่ตัวเองคิดกับสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันเป็นเหมือนคนละอย่างกันวะ ก็ สำหรับผมก็ อาจจะกด จักการันตีสำหรับ ไอ ดี รอง หรือก็คือกดเอา Ayaka นะ <laughs> ก็เพราะว่าผมมีเอ่อการันตีหนุนหลังไว้แล้วจากตู้คาซุฮะเนาะ ส่วนเพชรจะถึงไหมก็ดูอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอทิ้ง คติประจำช่องว่า ถ้าอวยก็กด เพราะว่าความดีต่อใจเนี่ย มันคือดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอะไรไม่ว่า ดี พี เอส ใน ไอ ดี ของคุณนั้นจะ มีเป็นภูเขา <laughs> ก็ตามแต่ถ้าอวยก็กดนะครับ สำหรับคลิปนี้คุยกันด้านล่างได้ว่า Ayaka เนี่ยมีเหตุผลอะไรหรือเหตุผลอื่นอะไรเนี่ยที่จะ เป็นเหตุผลที่มารองรับยกเว้นการอวย <laughs> เออมีเหตุผลที่จะมารองรับยกเว้นการอวยอื่นอีกไหมเนี่ย ก็ เอาไว้แล้วกันเอาไว้คุยกันแล้วกัน เออสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกัน คลิปต่อไปหรืออาจจะเป็น stream ก็ได้ แต่ผมขอบอกใบ้ไว้นิดนึงเลยนะว่าตู้ Ayaka เนี่ยผมอาจจะ กดหลัง อ่าอาจอ่ากดหลัง <laughs> หลังแบบแบบอ่าหลังแบบหลังจริงๆอะ <laughs> กดแบบอ่าชาติหนึ่งคนอื่นเขากดไปแล้วชาติหนึ่งผมค่อยมากดอะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมจะกดเนี่ยก็กดใน ไอ ดี รองนะ ไม่ใช่ ไอ ดี หลัก เพราะ ไอ ดี หลักเนี่ยผมกะจะกด ดาบเจด แล้วผมก็ไม่ได้คิดว่าจะกดใน stream ด้วยเนาะ เพราะว่า ช่องเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีอาถรรพ์กับ stream <laughs> ในการกดกาชานิดนึง เออ ก็เดี๋ยวเอาไว้อัดคลิปกดแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ก็บ๊ายบายครับ